สวัสดีครับมาพบกับฟาร์มในไร่ FTJ Family ครับผมวันนี้นะครับพี่เอฟก็จะมีการ สังเกตนะครับ สังเกตไก่ชุดหนึ่งนะครับที่เป็นคอกเดียวกันเนาะ ช่วงที่อยู่ด้วยกันนะครับช่วงที่เราขังอยู่ในกล่องอนุบาลด้วยกันเนี่ย ตัวตัวของเขาเนี่ยก็อาจจะไล่ๆกันนะครับก็จะมีจ่าฝูงรองจ่าฝูงแล้วก็มีตัวรองบ๊วยนะครับผม ชุดนี้ของพี่เอฟมีสี่มีห้าตัวนะครับผมมีห้าตัวนะครับส่งให้ เอฟ ซี ไปแล้วหนึ่งตัวนะครับ นะครับผมส่งให้ เอฟ ซี ไปแล้วหนึ่งตัวนะครับผมแล้วเหลือเก็บไว้ตัว พี เอฟ เนี่ยสี่ตัวนะครับแต่วันนี้เราจับได้จับมาให้ดูเฉพาะตัวผู้นะครับเพราะว่า จะไม่ค่อยเน้นตัวเมียนะครับเพราะตัวเมียเนี่ยพอเขาลงมาอยู่กับดินเนี่ยเขาจะหากินเก่งนะครับแล้วเขาจะมีพัฒนาการที่ไปเร็วกว่าตัวผู้เยอะนะครับเขาจะดูเป็นสาวเร็วกว่าดูอ้วนกว่าขนมันเงางามกว่าโดยธรรมชาติของเขาเพื่อที่จะ พร้อมที่จะมีลูกนะครับก็ประมาณนั้นนะฮะ เดี๋ยวเราจะมาดูนะครับว่าตัวผู้สามตัวนะครับที่อยู่ตรงเราเป็น เป็นแบบไหนนะครับผมลักษณะแล้วตัวเป็นยังไงนะครับผมเพราะว่าอีกหนึ่งตัวนั้น เอฟ ซี ได้เอาไปแล้วนะครับนะครับเดี๋ยวเรามาตามดูกันเลยครับสรุปแล้วนะครับเราลองดูนะครับคู่นี้เห็นไหมฮะ คู่นี้คือ คือตัวจ่า คือตัวจ่าฝูงกับรองจ่าฝูงนะเมื่อตอนที่อยู่ในกล่องอนุบาลนะครับต้องบอกก่อนว่าเมื่อตอนที่อยู่ในกล่องอนุบาล ไซส์และตัวนะครับไซส์และตัวและขนาดจะเท่ากันนะครับผมแต่ดูความเงางามของขนนะครับก็จะไม่ค่อยสมบูรณ์นะครับจะโรยๆเหมือนกันนะครับผมอ่าสองตัวนี้เขาจะกินอยู่ด้วยกันนะครับไปด้วยกันนะครับกับตัวเมีย กับตัวเมียอีกหนึ่งตัวนะครับแต่แต่ตอนนี้ตัวเมียเขาวิ่งไปไหนไปแล้ว อันนี้ก็มาดูนะครับผมเห็นไหมขนาดตัวเท่ากันนะครับแล้วมันจะมีตัวรองบ๊วย อยู่ตัวหนึ่งนะครับที่จะโดนขับออกจากกลุ่มนะครับซึ่งหลายๆคนได้บอกว่า เฮ้ยไอตัวที่ไปกินไกลๆฝูงมันจะเป็นตัวที่แพ้นะครับเป็นตัวที่โดนฝูงไล่อันนี้พีเอฟไม่เถียงนะครับผมแต่ ทำไมนะครับทำไมคนโบราณถึงบอกว่าให้เลือก ตัวที่กินไกลฝูงนะครับซึ่งหลายๆคนบอกว่า ไอ้ตัวที่กินไกลฝูงมันจะเป็นตัวที่โดนโดนอ่าสู้ใครไม่ได้เลย ใช่ครับแต่ไอตอนที่มันสู้ใครไม่ได้เลยณณตอนที่เป็นลูกไก่ในกล่องอนุบาลเนี่ย มันไม่สามารถที่จะบ่งบอกได้ว่า ไก่ไอตัวที่ไม่สู้ใครเลยเนี่ย มันเป็นตัวที่ใช้ไม่ได้นะครับผมเพราะว่าเพราะว่าอะไรรู้ไหมเพราะว่าไอตัวที่โดน ที่โดนขับออกจากฝูงเนี่ยเขาอาจจะเป็นหัวไก่มาก่อนนะครับตอนเป็น ตอนเป็นไก่อายุ เดือนสองเดือนนะครับในการที่ไก่เนี่ยจะสมบูรณ์หรือไม่สมบูรณ์ก็ต้องอยู่ด้วยการหากินของไก่ด้วยนะครับหากินของไก่ในที่นี้คือหนึ่งเราอาจจะช่วยให้เขาช่วยให้อาหารเขาตอนเช้านะครับผมหรือตอนเย็นนะครับช่วยเสริมให้เขาอย่างเงี้ยแต่ระหว่างวันระหว่างวันเนี่ยไก่ นะครับจะต้องมี ความสามารถในการที่จะออกไปหากิน หาหากินเองด้วยนะครับผมไม่ใช่ว่าจะรอแต่ข้าวจากเราอย่างเดียวนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยทำไมคนโบราณเขาถึงบอกว่าให้ดูตัวที่กินไกลๆฝูงมันเป็นตัวที่กล้านะครับแต่เด็กสมัยใหม่ก็จะบอกว่าไอ้ตัวที่กินไกลฝูงเนี่ยเพราะโดนไอ้พวกในฝูงเนี่ยไล่ออกไปมันก็ถูกทั้งสองฝ่ายครับผมอ่าคนสมัยก่อนเขาอาจจะมองว่าไอ้ที่ไปกินไกลฝูงเนี่ยมันก็จะได้สมบูรณ์เพราะว่ามีเวลาหากินอย่างเดียวกิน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 แล้วก็กลับแต่ส่วนใหญ่แล้วสมัยนี้มันอาจจะรอดยากเพราะว่าอาจจะเจอนกเหยี่ยวเจอตัวเงินตัวทองเจอหมานะครับจับไปกิน นะแต่ แต่ถ้าเกิดเขาอยู่รอดได้เนี่ยเขาก็จะเป็นตัวหนึ่งที่สมบูรณ์มาก เดี๋ยวพี่จะจับมาให้ดูนะนี่คือไอ้ตัวบ๊วยนะครับผม <laughs> ตัวที่ไม่สู้เขาเลยดูนะครับดู สีสันดูความสมบูรณ์นะครับเดี๋ยวปล่อยลงไปป้าบเห็นความแตกต่างไหมฮะ อ่าเพื่อนๆทุกคนเห็นความแตกต่างไหมครับตัวเขาจะใหญ่ใหญ่กว่าเยอะนะครับผมเราต้องมาดูอีกทีหนึ่งนะครับว่าไอ้ตัวจ่าฝูงตอนเล็กเนี่ยมันอาจจะไม่ใช่จ่าฝูงเสมอไปนะครับผมแล้วก็ ในการที่จะมาเลือกนะ เลือก พิจารณาดูนะครับว่า ว่าถ้าเกิดเราไปซื้อไก่ในฝูงเนี่ยเราจะพิจารณาแบบไหนบ้างนะครับ คราวนี้เนี่ยพอไก่ได้ออกไปหากินอยู่ข้างนอกเนี่ยเขาก็จะหากินได้เต็มที่นะครับจังหวะที่เขาจะโดน ตัวคุมเนี่ยไล่จิกนะครับไล่จิกไล่ทำร้ายเนี่ยเขาก็จะหนีไปกินไกลๆนะครับผมเขาก็จะไม่ต้องมาคอยระแวงระวังภัยที่จะต้องโดน โดน ตัวคุมเนี่ยทำร้ายนะครับผมเขาก็จะกินหากินของเขาได้เต็มที่นะครับยิ่งก้มหน้าก้มตากินไม่ทะเลาะวิวาทกับใครไม่อะไรใครเขาก็จะกินกินกินตัวเขาก็จะเริ่มค่อยๆฟื้นสภาพนะครับแล้วก็ตัวใหญ่ตัวใหญ่ตัวใหญ่และอีกอย่างหนึ่งคือพวกที่กินไกลๆเนี่ย ข้อเสียคือถ้าเกิดเป็น บ้านที่อยู่ติดๆกันแล้วก็ไม่มีรั้วรอบขอบชิดเนี่ยอาจจะโดนหมาเพื่อนบ้านคาบไป คาบคาบพาไปเที่ยวได้นะฮะแต่ถ้าเกิด เราตั้งใจแล้วเราล้อมตะข่ายนะครับให้มันเรียบร้อยนะครับเป็นตะข่ายเหล็กตาห่างๆหน่อยนะครับที่เขาใช้ล้อมวัวนะครับแบบที่พีเอฟใช้ล้อมเนี่ยเราล้อมให้รอบๆบ้านเรานะครับ ไก่ก็จะมีความปลอดภัยนะครับเขาก็จะไปกิน ในเขตของในในสถานที่ของเขาที่เขาคิดว่าปลอดภัยเขาก็จะไปกินของเขา กินจนเต็มที่แล้วตอนเย็นเขาก็จะมากินข้าวที่เราโรยนะครับตอนเช้าเขาอาจจะไปแต่เช้าไม่ทันได้กินข้าวก็ได้นะครับ เพราะว่าเขาเขากำลังสนุกกับการคุ้ยเขี่ยหากินและกำลังเจริญเติบโต แล้วก็ต้องช่วยป้องกันภัยเขานะครับสักเล็กน้อยนะเพราะว่าถ้าเกิดเป็นที่กว้างเนี่ยเขากินเพลินเนี่ยเขาอาจจะโดนหมากัดนะครับโดนตะกรวดกินนะครับผมรู้ว่าอาจจะไปเจองูเหลือมงูหลามอะไรแบบนี้ก็จะทำให้สูญเสียได้นะครับผมแล้วเราก็ค่อยมา วัดกันอีกทีหนึ่งนะครับตอนโต ตอนโตเป็นหนุ่มแล้วประมาณสิบเดือนนะครับสิบเดือนสิบเอ็ดเดือนเก้าเดือนอย่างนี้นะฮะเก้าเดือนเจ็ดเดือนแล้วแต่แล้วแต่ความสามารถของแต่ละคนแล้วแต่ความเอาใจใส่ของแต่ละคนนะครับคือถ้าเกิดไก่แบบนี้ถ้าเกิดเขากินสมบูรณ์ นะครับเขากินสมบูรณ์แข็งแรงไม่ป่วยนะฮะเขาก็จะโตเร็ว บางทีห้าเดือนเนี่ย ขันเป็นหนุ่มแล้ว นะครับบางตัวเนี่ยเฮ้ยหกเจ็ดเดือนยังดูไม่เป็นหนุ่มเลยเพราะว่าเขายังไม่สมบูรณ์นะครับเขายังกินไม่เต็มที่นะครับ สังเกตดูฟาร์มที่เขาให้กินอาหารเต็มที่ทำวัคซีนครบ อ่านอนหลับสบายคือไม่ป่วยไก่ไม่ป่วยไม่โทรมเนี่ยนะครับไก่ก็จะโตเร็วแบบตัวนี้นะจะโตเร็วแบบตัวตัวที่สมบูรณ์เนี่ยมาคุยในแง่มุมนะครับและมุมมองของ พี เอฟ นะครับผมเราจะไม่ไปพาดพิงถึงคนอื่นเราจะไม่ไปอยากรู้ว่าประวัติ เป็นใครคนเอาเข้ามาเข้ามาตอนไหนคือมันไม่ได้มีความสำคัญอะไรกับเราเลยอะไรกับ พี เอฟ เลยนะครับเพราะว่า คือการที่ ที่เรารู้ว่าไส้ง่อนเข้ามาในประเทศไทยวันที่เท่าไหร่เดือนอะไรใครเป็นคนเอาเข้ามามันไม่ได้ทำให้ไก่เราเก่งครับแต่เรารู้ว่าไส้ง่อนตัวนี้เอาเข้ามาโดยสายเลือดใครเอามาจากไหน มีความจุดเด่นอย่างไรจุดด้อยแบบไหนเนี่ยคือประโยชน์กับเรามากกว่านะครับผมโอเคคลิปนี้ก็พีเอฟขอตัวลาไปก่อนแล้วกันครับเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับผมคลิปนี้ก็มาคุยกันเรื่อง ไก่ชุดเดียวกันนะครับ ความแตกต่างความเจริญเติบโตการหากินนะครับมัน มันก็จะมีอะไรหลายๆอย่างที่จะเข้ามาพลิกผันได้เนาะก็ลองดูครับผมถ้าเกิดเราดูแลดีเขาก็จะโตดีสมบูรณ์ดีนะครับสำหรับคลิปนี้ไปละบ๊ายบาย